สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาอีกแล้ว วันนี้ติ๊กพามากิน แกงกะทิหมูใส่ฟักทองนะคะ คืออยากกินเนาะ แกงเผ็ดฟักทองใส่หมูหั่นละบ้านเฮานะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ถ้วยนี้เลยนะคะ คืออยากกินอันบักอื้อบ้านเฮาหรือฟักทองภาษาไทยนะจ๊ะ <laughs> แกงง่ายๆแล้วค่ะ เหมือนแกงเผ็ดเนี่ยแหละ เพียงแค่ว่าเฮาใส่บักอื้อเนาะ มีหยังก็ใส่ลงไป อยากกินผักหยังก็ใส่ลงไปค่ะ ตามสไตล์ง่ายๆ สไตล์มัมนะจ๊ะ มาจ้ะ เดี๋ยวติ๊กพาชิมว่ามันอร่อยไหม ไปค่ะ ไปชิมกันเลย สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาแล้ว บ่ได้พ้อกันโดน <laughs> มื้อนี้มาเป็นว่าถ้วยน้อยๆนะคะ ข้าวหนึ่งถ้วยเล็กๆ นี่ค่ะ มื้อนี้อยากกินแกงกะทินะคะ แกงกะทิฟักทองนะคะ ใส่หมูนะคะ หาอันนี้ฮองก้นอันถ้วยค่ะ แบบเรียวๆนะจ๊ะ อ่ะ เลื่อนกล้องนิดนึง ชัดแล้วทีนี้ มาค่ะ มากินนำกัน พาซิม พาซิมนะคะ โอ้ย ข้าวฮ้อนๆเลยค่ะ เนี่ย ช่วงนี้ลดน้ำหนักนิดนึง ก็เลยกินข้าวบ่หลายนะคะเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดขนมเทียนใส่เค็มค่ะ กะสิ เดี๋ยวจะมีคลิปทำให้ดูนะ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายหรือไม่ถ่าย หาเบิ่งค่ะ มาค่ะ ซิมเลย แซ่บๆ คึดอยากค่ะ ใส่ฟักทองหรือว่าบักอื้อ อันฟักทองของญี่ปุ่นนะ เออ ที่เป็นฟักทองหน่วยเหลืองๆอะค่ะ คือกินทั้งเปลือกได้เลย เฮาก็บ่มีฟักทองไทยเนาะอยู่นี่เนาะ เฮาก็เลยต้องใส่จั่งซั้น ติ๊กคึดอยากกินค่ะ แกงก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนนี่ค่ะ คึดอยาก อันใดเฮาคึดอยากเฮาเฮ็ดกินมันแซ่บเบิดล่ะค่ะ <laughs> ตามความรู้สึกติ๊กนะ มื้อนี้วันหยุดวันเสาร์ไม่ได้ไปทำงานแล้วติ๊กก็พักร้อน 10 วันนะคะ แล้วเจอกัน <laughs> ถ้าบ่ค้านก่อน แซ่บ ตักเลยค่ะ หมูกับฟักทอง ใส่ใบโหระพาพร้อม นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยอย่างนี้ เอาน้ำราดลงไป กินแบบสมัยเด็กน้อย นี่ค่ะ ขยำขยำ นี่เห็นไหม แล้วก็ตักขึ้นมาจ้ะ เนาะ ผสมกับข้าว แซ่บ อากาศหนาวค่ะ มื้อนี้เบอร์ลิน 1 องศานะจ๊ะ วันเสาร์ ซื้อเลขก็บ่ถืก 700 ไผถืกแน่ <laughs> 000 อีหลี <laughs> แล้วก็เลขล่างออก 51 นะคะ คลิปนี้อาจจะลงช้ามื้อหนึ่ง หรืออาจจะลงมื้อนี้ กะถ้าเบิ่งค่ะ เนาะ ซื้อเลขบ่ถืกก็กินข้าวคือเก่า <laughs> คนมักเล่นเนาะค่ะเนาะ ฮ้อน แซ่บ แกงอ่อมลาวๆ เฮาก็แซ่บเด้อเยอะเนี่ย แกงเผ็ดก็อร่อยจ้ะ ติ๊กต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปติ๊ก ติ๊กอาจจะห่างหายไปนานเนาะ กะหนึ่งละติ๊กก็บ่ได้มีเวลาไปเยี่ยมหมู่นะคะ ติ๊กก็ไปนะคะ แต่จะช้าแน่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานประจำเนาะ กลับมาฮอดบ้านก็ค่ำ อันนี้ยอมรับนะคะ ยอมรับจริงๆ ว่าไม่มีความปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน คลิปก็อาจจะบ่ดัน หรือว่าอาจสิบ่เด่น หรืออาจสิบ่มีท่านพี่ดันเฮา แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็เฮ็ด แต่เหรียญก็ไม่ได้ลดนะ ขึ้นทุกวันนะคะ อันนี้เรื่องจริง นี่ค่ะ บางคนก็อาจสิบ่มักแกงกะทิเนาะ แต่ว่าติ๊กก็มักอยู่นะคะ ชอบแกงกะทิ มักเบิดนั่นล่ะค่ะ อยากกินนี่ก็เฮ็ดอันนั้น พอเฮาอยากกินนะเฮ็ดมันก็แซ่บค่ะ ติ๊กขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามากดไลค์ กดคอมเมนต์นะคะ กดแชร์ให้ติ๊ก เดี๋ยวติ๊กจะกลับไปหาเด้อ ใจเย็นๆ คือน้ำบ่ลวกไก่ <laughs> ใจเย็นๆ อีหลีค่ะ เพราะว่าติ๊กอะ ถ้ามีเวลาติ๊กก็เข้าไปเนาะ ส่วนมากช่วงนี้ติ๊กจะลงคลิปสั้นหลายกว่าคลิปยาวนะคะ แต่ก่อนติ๊กจะลงคลิปยาวหลายกว่าคลิปสั้น แต่ติ๊กคิดว่าในความเห็น ความคิดส่วนตัวของติ๊กเนาะ ติ๊กว่าคลิปสั้นมันเฮ็ดให้เหรียญติ๊กขึ้นดีกว่าคลิปยาวนะคะเนาะ คลิปสั้นไม่ต้องสั้นมากก็ได้นะคะ ติ๊กว่าเหรียญมันแล่นดีกว่าคลิปยาวนะค่ะ อันนี้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้นี่ในความรู้สึกของติ๊กนะ เนาะ ผู้ติดตามบ่ทันไปไสมาไสดอกค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลาไปหาหมู่ <laughs> เฮ็ดได้ส่ำที่เฮ็ดนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ เป็นงานอดิเรกนะคะเนาะ มา ส่วนแอปฟ้านะคะ แอปฟ้าติ๊กก็สร้างรายได้ได้แล้วนะคะ เขาเชิญติ๊กให้สร้างรายได้เนาะ ติ๊กก็สร้างรายได้อยู่ เพิ่งเฮ็ดค่ะ เพิ่งสร้างรายได้ได้ เพิ่งได้ 3 เหรียญ <laughs> แต่ติ๊กก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดอะนะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ถนัดเนาะ มันให้ติ๊กกรอกเลขที่บัญชีเหมือนนี่แหละ แต่ติ๊กยังไม่กรอกเพราะว่ามันยังไม่เยอะ ติ๊กเลยไม่กรอก เพิ่งเริ่มเฮ็ด คือเริ่มเปิดเป็นโปรไฟล์อันสร้างรายได้โดนแล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่เข้าเกณฑ์เขาเนาะ แต่ว่ามันมีคำเชิญให้ติ๊กสร้างรายได้ ติ๊กก็เลยกดเข้าไปนะคะ ก็ได้เสย ลงสองคลิปบ่ คนเบิ่งนิดนึงได้ 3 เหรียญ เดี๋ยวจะศึกษาค่ะ อันนี้ติ๊กไม่รู้จริงๆ แอปฟ้าเนาะ แอปใดก็บ่ฮู้ดอก เฮ็ดๆ ไปซั่นล่ะค่ะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะเนาะ ส่วนมากเฮ็ดจากประสบการณ์เจ้าของ เนี่ยค่ะ เห็นปะ เอาเป็นว่าจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ติ๊กด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปเนาะ ว่าติ๊กจะพาทำพาทานอะไรนะคะ สำหรับมื้อนี้เลขก็บ่ถืก ศูนย์อีหลี แต่บ่ถืก 00 บ่ได้ถืก 00 นะคะ <laughs> ศูนย์เลขบ่ถืก ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย